เอาละครับอยู่กับช่อง AAK นะเดี๋ยวเราจะไปตีบอสบาบิลันนะฮะมาดูกันดีว่าเราจะโดนไปกี่แตกนะผมเนี่ยไปแบบหน้าด้านๆเลยนะตอนนี้ผมมีอยู่600เพชรนะฮะ600เพชรนี่จัดทีมก็จัดแบบนี้นะเราจะไปกันแบบด้านด้านๆเลยนะฮะนี่มีวิสานะมีพีทนะครับนี่นะเลเวลก็30กว่าทุกตัวเลยเนาะเดี๋ยวเราจะจัดทัพมาจัดการ์ดกันหน่อยนะอ่ะเนี่ยการ์ดที่ผมเลือกใช้นะฮะก็มีนี่นะครับมาดำนู่นนี่นั่นนะพวกคือง่ายเน้นป้องกันอ่ะ แล้วนี่คือการ์ดที่เอาลงไปนะครับแล้วเรามาจัดการ์ดกันนิดนึงเนาะเอา Golden Bug ลงไปด้วยเอาการ์ดนี้ออกหน่อยดีกว่านะอ่ะ เดี๋ยวมาดูนะ <laughs> ว่าผมจะผ่านหรือเปล่านะฮะแล้วจะต้องโดนไปสักหมดกี่แตกนะครับกี่แตกก็หมายถึงว่ากี่เพชรนั่นเองนะฮะ มาเดี๋ยวหาการ์ดกันสักนิดนึงเอาการ์ดอะไรลงดีว่า เดี๋ยวผมลองดูการ์ดก่อนเนาะว่าจะเอาการ์ดอะไรลงนะฮะ เอ๊ะ stun มันกันเพราะว่าผมจำไม่ได้นะผมไม่ได้ตีมันมา2วันแล้วใส่ไปก่อนแล้วกันเนาะ ใส่อะไรดีวะ ใส่มั่วๆไปแล้วกันเอาเป็นว่าผมจะลองแบบว่าเล่นแบบหน้าด้านๆเลยนะใช้พลังแบบ พลังแห่งเพชรอะพลังแห่งเพชรนะครับผมจะไปแบบว่าน้ำแบบน้ำขุ่นๆนะถ้าเกิดตีเป็นแบบเพชรตีเป็นจำนวนเงินก็คือแบบเนี่ย600เพชร600เพชรก็คือ เพชรละบาทปะ600บาทอะมาเราผมไปลุยกันนะฮะมาดูกันว่าเราจะโดนไปกี่แตกนะครับนะ มาเราวาร์ปกันดีกว่าอ่ะไป โดนกันกี่แตกเอ้ยต้องมาดูแล้วนะ ว่าผมจะโดนไปทั้งหมดกี่แตกนะฮะ เอาไปลุย จะโดนไปกี่แตกวะเนี่ย ไปตีบอสจ้าไป
Run.
ไปบาโฟตึบตึบตีต่อไปฮะตีต่อไป ตีต่อไป ไปเอาไปไปหน้าด้านๆนี่แหละตีมันดิ สตันไปแล้วนะ มาดูดิว่ามันจะผ่านไหม ลุยสิครับ เอ้ยลุยสิครับมาขอสักครึ่งหลอดก็ยังดี เอาไปไปให้สุด ตีไม่ค่อยจะเข้าเลยนะฮะเอาจริงๆ คือแม่งหนังเหนียวมากเลยนะ เหนียวเกินนะฮะ ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ โอ้ skill แม่งก็แรงเหลือเกิน skill แม่งแรงมากเลย โอ้โห โหดจริงๆนะฮะ ต้องลุยไปเรื่อยๆนะไม่รู้ว่ามันจะผ่านถึงแค่ไหนนะครับ ไหนดูดิ ลุย โอ้โหตายแล้วตาย2ตัวแล้วจะรอดปะวะเนี่ย มาต่อ ไป ไปสิ โอ้ย ฮิวไปเหลือ2ตัวนะแค่พีทกับวิสาดเนี่ย จะรอดปะวะคะ เอ้ยมันตีแรงมากเลยอ่ะ โอ้ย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  แตกหนึ่งครับ แตกหนึ่งแล้วไปแตกสองลุย มา เข้าสู่รอบที่2นะฮะ เมื่อกี้หมดไป100เพชรแล้วนะมาดูกันว่าผมจะต้องใช้เพชรเท่าไหร่นะฮะในการผ่านนะฮะ แล้วเราจะโดนไปกี่แตกนะไม่ใช่กี่แตก มาดีไหม ก็ต้องไปให้ได้ดิวะ ต้องผ่านดิครับผมอยู่อันนี้มา2วันแล้วนะ ผมอยากจะไปแมปอื่นแล้วอะ มาดิเหลือ2ตัวอีกละ เหลือ2ตัว แอดอะแอดเอาแอดหายเอาโอ้โหแตกสอง แตกสองมา รอบที่3
Run.
แม่งตายไปแล้ววิสาตายไปหนึ่งแล้วชิบหายแล้วความซวยมาเยือนแล้วเอาไปดิ ไปต่อเดียว มันต้องไปมันต้องผ่านดีครับมันต้องผ่าน ชีวิตมันต้องผ่านให้ได้ฮิวไปดิ ฮิวไป ว่าแตกอีกแล้วเนี่ย ว่าแตกแล้วแตกแน่นอน ไปดิแตกอีกแล้ว โอ้ย แตก3ไปต่อ300เพชรแล้วนะไป ลุย ไป ไปเนี่ยไปกันแบบหน้าด้านๆเนี่ยนะ นะภาพเป็นบอลก็แล้วตอนนี้นะครับแอดกำลังตีนะฮะตีนะฮะ แอดก็ขี้ไปแล้วนะครับขี้ไปแล้วเข้าไหมเข้าไหมมงเข้าไหมพวกสวนกลับหมัดยับซ้ายสวนกลับตายไปแล้วนะครับพีทนะตายไปแล้ววิสาตายไป ชิบหายละแตกแล้วครับแตกที่4แล้วมั้งเนี่ยชิบหายละแตกไหม แตกไหม แตกไหม โอ้ย มาดิถ้าแตกนี่แอนตาซินจ่ายนะแอนตาซินจ่าย0 บาทนะ 0% ด้วย เอามา โอ้โห แตกที่4ครับไป รอบที่5ตอนแรกมี600เพชรนะ ใช้ไปแล้ว1 1 2 3โอ้โหเหี้ย4แล้วนะไปต่อนะ ไปดิ จะไปถึงฝันไหม จะไปถึงไหมเนี่ยมอล็อกเนี่ยฮะ
Run.
ายหาไปต่อตายไป3ครับ เหลือแค่แอดครับความหวังสุดท้ายมาดิมาดิ <laughs> แตกอีกแล้ว น้ำตาจะไหล โอ้ยเหลือ200เพชรแล้วมาต้องตาดิ มาลุยกันไป มา รอบที่5ครับ มากันสิไปให้สุด ไปให้สุดผมมี600เพชรนะตอนนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าตายไปกี่รอบเราต้องลงมาดูกันนะ เพราะตอนแรกเราถือมา600เพชรนะไป ผมว่าแตกแล้วมั้งเนี่ย แตกแล้วนะ ไป ไอ้เหี้ยแตกแล้ว600เพชรตอนนี้คือตายไป5รอบนะฮะ คือรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยเหลือ100เพชรสุดท้ายแล้วไปดิ600เพชรกู600เพชรนะครับเป็นมวยนะครับฝ่ายแดงคือผมเองนะครับชกไปชกไปพวกสวนมา ชกไปหลบได้นะครับเราชกไปนะครับชกไปดิ ลุยมันดิ4 รุม 1มันจะไม่ชนะเหรอลุยมันสิ พวกตบกลับมาครับพวกตบกลับมา ลุยมันดิ โอ้โหฮิวนะฮิว ลุยมันดิ ลุยมัน เราจะต้องชนะ ฮิวไปสิ ฮิวไป600เพชรแล้วนะเว้ย ลุยมันสิ ชกไปดิ อย่าไปกลัวนะฮะมาดูกันว่าจะผ่านไหมนะอ่ะ การ์ดนี่คือตอนนี้คือแบบอยู่ในมือนี่คือแบบว่าอารมณ์แบบมั่วซั่วแล้วระวงระแวงไปหมดแล้วนะตอนนี้คือพลังแห่งเพชรจริงๆไอ้เหี้ยเพชรหมด600เพชรหมดเลยอ่ะ สงสัยผมต้องเติมเงินแล้วแหละต้องเติมเงินแล้วแหละ วะอีกสัก100เพชรไหม คือมาขนาดนี้แล้วอ่ะมัน ต้องไปให้สุดแล้วเนาะเดี๋ยวเติมเงินก่อนแล้วกันนะ เอาวะ ไป มาภาพตัดมา ภาพตัดมาแล้วนะผมซื้อมาแล้ว100เพชรกดใช้ไป ไปต่อ ไปดิ ไป100เพชรแล้วนะเนี่ย
Run.
ชกมานะฮะชกไปเราไม่กลัวคุณอยู่แล้วชกไปนะฮะบอสเราต้องผ่านดิวะ ขอผ่านนิดนึงได้ไหมอ่ะบอสน่ะ หรือขอผ่านอ่ะว่าไม่ไหวแล้ว ว่าจะโอ้ยไม่ไหวแล้วอ้วนก็สู้ครับเหลือ2ตัวสุดท้ายนะ2ตัวมาดูว่าแตกที่7จะแตกไหมนะ มา ลุยดิ ลุยดิพลังแห่งเพชรมันต้องทำได้ทุกอย่างดิพลังแห่งเงินเนี่ยมาขนาดนี้แล้วอะ เอายังไงวะเนี่ยกู เอา ไอ้เหี้ยตาย700เพชรกู700เพชรแล้วนะฮะ โอ้โห แตกแล้วอะ มาใหม่ซื้อเพชรมาแล้ว มาเติมมาต่อ มาลุยสิ นี่เป็น800เพชรแล้วนะรอบสุดท้าย มาหมดเงินแล้วเนี่ย มาสิมาให้สุด ไปให้สุดสู้เขาลูกๆสู้เขาลูกพ่อชกไปชกไปอย่าไปยอมมัน ชกไปนะชกไป อย่าไปยอมอย่าไปยอม มันต้องลุยดิ ลุยดิวะ โอ้ยผ่านแล้ว โคตรดีใจเลยครับโอ้โหสุดท้ายฮะ โดนไปทั้งหมด8รอบนะครับ8แตก 8แตกแต่ โดนไป8รอบนะครับโอ้โหหน้าไหม้กันเลยทีเดียวนะฮะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็กด Subscribe ผมด้วยนะฮะโดนไป800เพชรนะครับนะผมเครียดแล้วผมไป นอนพักผ่อนก่อนแล้วกันนะ <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมมากๆครับสวัสดีครับ